น็อกสอง วิ่งแล้วหนึ่ง นี่แน่ นึกว่าน็อก
You know I'm gonna get.
โอเค มีคนหรือเปล่าเนี่ย ดีเลยไม่มีคน <laughs> ยังไงว่าไม่มีปืนเอ้ย เอ็ม โฟร์ ใส่คูณสามเอ้ย นี่เน่ คนนะเนี่ย เอาทำไมไม่ยิงกัน ฮัลโหล <laughs> เบอร์สามยืนนิ่งเลยนะ
I got supplies.
โอเค โฮโลไม่เล่นละ เพราะว่ามีปืนระยะประชิดก็คือ เอ เค เราจะไม่ใส่โฮโล ลาดช็อตเฉย ข้างหลังมีคนมานะ ยิง เบอร์สามยิง สวย เอาเรื่องอ่ะ เบอร์สามโหด เฮ้ย งั้นทีมก็ต้องปกป้องเบอร์สาม ข้างบนมี สวยครับ ทีมต้องปกป้องเพื่อนทั้งสี่คน เอ้ย ทั้งสามคนให้อยู่รอด ชั้นสองมีคน ข้างนอกมีคน เฮ้ย เขาจะปีนหลังคาว่ะทุกคน นี่เนี่ย อาจจะปีนหลังคาใช่ไหม เอ้า อยู่ชั้นหนึ่ง นี่แน่ ไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าซ้ำเพื่อนผม โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย อือโอ้ขอโทษขอโทษเบอร์หนึ่งเลย โอ้โหตายอยู่คนเดียวว่ะ <laughs> เขามาด้วยกันไม่ใช่คือถ้าแบบถ้ามาด้วยกันกับเบอร์สามเบอร์สี่ที่รอนานเลยนะเนี่ย โอ้โห คิมมาช้าว่ะ รู้สึกผิด <laughs> มาช้าเกิน เอ็ม โฟร์ นี่ ใครเล่น
I got supplies.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอร์สี่มานี่ ตรงนี้มีหลังคาโอเค โอ้ยเบอร์สี่หลบ red zone ใช่ไหมในกวา red zone ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่เหรอทิ้งของ <laughs> ตุ้ม ลวงสองลวงสาม เดี๋ยวฝากพี่ทำความไวและปุ่มในโทรศัพท์ทีครับได้ครับเดี๋ยวลง stream แล้วแปะไว้หน้าเพจให้นะ อันนี้กล่องบอทใช่ไหม โอ้เบอร์หนึ่งออกไปแล้ว ฮัลโหลเพื่อนเบอร์สามเบอร์สาม เบอร์สามได้ยินผมปะ ได้ยินเปล่าตามผมไว้ตามผมไว้ เบอร์สี่ตามผมไว้ เรามาอยู่ด้วยกัน เปิดไมค์ได้เปิดนะครับ
ได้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 
ยี่โอเค ตามติดผมเลยนะตามติดผมเลย เอ๊ะ เบอร์สามยิงเบอร์สามมีคนอย่ายิงนะเบอร์สี่อย่ายิงนะเบอร์สามเบอร์สามลงรถลงรถ
Marked a location.
ลงรถ เบอร์สามลงรถก่อน โอ้โหนี่เบอร์สามยิงเบอร์สามยิง ให้เบอร์สามยิงให้เบอร์สาม อุ้ยเขายิงผมอ่ะ เดินไปหน้าอีกเดินไปหน้าอีก เอาให้ตายนะ เออสุดยอดไปเลย ซ้ำซ้ำซ้ำ อ๋อโคตรเก่ง แจ๋วแจ๋ว <laughs> มาตามมาไม่ต้องไม่ต้องขี่มอไซค์ ไม่ต้องขี่ไม่ต้องขี่ วิ่งด้วยกันนี่แหละ
แวะเข้าสู่ช่วงโฆษณา โอ อาร์ มีร้านเติมเกมที่ราคาถูกและประหยัดที่สุดมาแนะนำ นั่นก็คือร้าน Junebiko Shop เติม PUBG Mobile แบบใช้ ไอ ดี Pass ราคาถูกและปลอดภัย รับประกันทุก ไอ ดี เป็นร้านเติมเกมมือถือโดยเฉพาะ เปิดมาแล้วกว่า สอง ปี เครดิตแน่นปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านใช้อะไรเติมถึงถูกกว่าร้านอื่น ก็คือใช้บัตร Google Pay Gift Card ยู เอส เอ เติมถูกต้องผ่านระบบ รับประกัน ไอ ดี ไม่โดนแบน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจเติม ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ
โดนดัก
นี่ครับตัวเนี้ยวิ่งอยู่
Marked a location.
เจอคนเหรอเจอคนใช่ไหม
นี่นะ ครับครับ
โอเค เบอร์สามยิงใคร
Marked a location.
อ๋อโอเค
ต้นไม้ต้นนี้
Marked a location.
อ๋อเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค น็อกเฉยเลย โอ้โห ยืนงั้นเลยเหรอ
ครับผม ผมไม่มีครับ
Marked a location.
น็อกสอง เฮ้ยระวังนะ
พี่ระวังนะ
เบอร์สามผมขอสไนได้เปล่า
เบอร์สามขอสไนได้เปล่า
ให้เปล่า ให้เปล่า หลังหินเจ็บมาก
หลังหินเจ็บมาก
แต่ว่าซ้ายมือเมื่อกี้
ผมยิง
แต่ว่า
มีคน
หัวไป
ซ้ายมือเมื่อกี้มีคน
ผมยิงหัวไปไม่หนึ่ง
อืม มีคนหกใช่ไหมขอเอา
มีคนหกใช่ไหมขอเอา
ได้ได้
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เจ็บ เบอร์สามทิ้งสไนให้ผมได้ไหม
เบอร์สามทิ้งสไนให้ผมได้ไหม
เบอร์สามถือ snipe หน่อย
Someone has been here.
อืม
อืมโอเครู้เรื่อง อุ้ยน็อก
Someone has been here.
น็อกสองเหลืออีกคนนึง ดูซ้ายด้วยนะดูซ้ายด้วยนะ ซ้ายเมื่อกี้มี flare ขึ้น
Marked a location.
ก้อนนี้เมื่อกี้มันมันน็อกแล้ว
ใช่สามคนเลยตรงนั้นอะ ที่เขาวิ่งลงมา ล็อกเลยล็อกเลย ปั๊มยาอยู่เหมือนอะ วิ่งแล้วหนึ่ง วิ่งออกทางไหนกัน มาอีกหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็มาเขาอยู่นอกวง เอ้ยในวงอยู่
โอ้
ดักเลยดักเลย ผมกลับไปเอากระสุนก่อนนะกระสุนหมด หากระสุนก่อน ดักสนุกเลยทีเนี้ย ฟาร์มก่อน ขอเจอ sniper แล้วก็คูณหก
ในบ้านน่าจะมีอยู่นะ ผมก็ไม่มีกัน
เขาวิ่งเข้าหมู่บ้านไปแล้วเมื่อกี้ อุ้ยเมื่อกี้ถ้าคิมได้ sniper จากเบอร์สามนะบอกเลยทุกคน หัวลั่นลั่น หัวลั่นมันเลยอะ จะดูหลังให้เพื่อนก่อน ดูตรงสะพานอ่ะเขาน่าจะวิ่งข้ามมา
ตรงสะพานอ่ะเขาจะวิ่งข้ามมา
ระเบิดใครอะ
ตรงไหน
ตรงไหน
ถามเมื่อกี้เสียงระเบิดไปจากข้างหลัง ภาษาปาระเบิดปะ
ได้ยินจากฝั่งไหน
ยินจากฝั่งไหน
ฝั่งเรานี่เหรอ
เหรอ
ไปดูระเบิดอะ ก็มีตัวนี้ด้วย
แฟร์อยู่ซ้าย เฮ้ยมีคนเหรอ
ไม่มีคนเหรอ
ใช่
โอเค ตีนั้นไปไหนแล้วเนี่ย
ที่นั้นไปไหนแล้วเนี่ย
ว่ายน้ำมา
กระสุนเขียวเยอะอยู่ครับเนี่ย
ว่ายน้ำ
โอเคผมผมได้ละ
ไปละ
อุ้ย
เฮ้ย
วิ่งมาบ้านตอนไหนวะ
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง อุ้ยหลบหลบดิ
เฮ้ยหลบหลบดิ
ไม่ใช่บ้าน
ตรงไหนน่ะ
ไหนนะ
ตรงข้างหน้าผมเลยครับตรงแต่ไม่ใช่บ้านอะ
ต้นไม้เหรอ
ไป
ผมไปดูหลังก่อน
หลัง
วิ่งกลับมาก่อนก็ได้นะอ๋อเห็นละ
วิ่งกลับมาก่อนก็ได้ อ๋อเห็นละ
โอ้ยวิ่งอ้อมไกลมากเลยตีเนี้ย
วิ่งอ้อมไกลมากเลยที่เนี้ย
ไหนวิ่งออกแล้ว
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
ไม่โดน
อ้อมอุ้ยสวย
สวย
ซ้ำได้
โคตรไกลเลยตัวข้างหลัง
ไหนอะผมไม่เห็น
เนี่ยผมไม่เห็น
นอกวงเหรอ
นอกวง
Marked a location.
หลังเนินนะครับ
โอเคผมดูฝั่งนี้นะ
ผมดูฝั่งนี้
อืมยิงกันยับ
เงินยับ
เจ็บ
วิ่งแล้ว
Marked a location.
โอเคครับหลังเนินนะ ปล่อยไปก่อนเอาตีขวาก่อน
ผมบอกก่อนผมไม่มีก่อน
นึกว่าน็อก อืม อุ้ยอุ้ยในบ้านมี
โอ้
อุ้ยเก็บ อ๋อหลังกำแพง ต้องลงอ่ะ หลังก้อนหินเห็นปะ
ครับผมกำลังลองอยู่
เฮ้ยผมล่วงแน่เลยวะ เอาเบอร์สาม มาได้ไหม
บนเนี้ยครับตรง
Marked a location.
นี้
อุ้ย
Marked a location.
โดนเหรอ
ใช่ครับผมล็อกยิงอยู่เมื่อกี้ยิงไม่ได้
อืม
ยอด